ส่วนที่จังหวัดสงขลานะครับเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ติด สิบ อันดับในแต่ละวันครับทั้งในคลัสเตอร์โรงงานและชุมชนแออัดก็ทำให้ทางจังหวัดมีมาตรการ Bubble and Seal ในโรงงานแล้วก็ล็อกดาวน์ชุมชนแต่ละแห่งที่พบผู้ติดเชื้อรวมทั้งบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์ให้ได้นะครับคุณพัสราจิกคำรายงานสดมาจากอำเภอเมืองสงขลาครับเชิญครับ
การบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนั้นก็จะทำทั้งในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมที่ไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ค่ะรวมทั้งประชาชนทั่วไปด้วยโดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงที่ไม่ยอมกักตัวระหว่างรอผลการตรวจค่ะซึ่งที่ผ่านมาก็พบว่าเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มีการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นค่ะขณะเดียวกันค่ะนักวิชาการก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่าถ้าหากทางจังหวัดสงขลายังไม่มีมาตรการใดๆนั้นก็อาจจะทำให้มีผู้ติดเชื้อสูงถึงวันละ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย คนต่อวันค่ะ เจ้าหน้าที่พูดคุยกับชาวบ้านในชุมชนบาลาซอเก้าแสนอำเภอเมืองสงขลาค่ะที่ขณะนี้อยู่ระหว่างล็อกดาวน์ชุมชนและรอผลการตรวจเชิงรุกของชาวบ้านในย่านชุมชนเก้าเส้งรวมกว่า สามร้อยห้าสิบ ตัวอย่างที่จะทยอยออกมาในวันนี้ค่ะ ชาวบ้านส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือกักตัวอยู่ที่บ้านโดยระหว่างนี้เจ้าหน้าที่จะนำถุงยังชีพข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็วัตถุดิบต่างๆแจกให้กับชาวบ้านเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงกักตัวล็อกดาวน์ชุมชน สิบสี่ วันค่ะ นอกจากนี้ค่ะทางจังหวัดก็มีประกาศห้ามใช้พื้นที่สาธารณะโดยเฉพาะชายหาดต่างๆตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาจนถึง ห้านาฬิกาของวันรุ่งขึ้น และห้ามกิจกรรมรวมตัวในพื้นที่โดยเฉพาะการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ริมชายหาดตลอดเวลาเพราะว่าเสี่ยงต่อโรคค่ะ รวมทั้งมีคำสั่งปิดการท่องเที่ยวชมวิวภายในถ้ำเกาะหนูเกาะแมวที่กำลังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใหม่ของที่นี่เนื่องจากที่ผ่านมาไม่สามารถควบคุมจำนวนคนแล้วก็ยังไม่มีมาตรการใดๆจึงจำเป็นต้องปิดชั่วคราวเพื่อวางมาตรการเพิ่มเติมค่ะ
ได้แต่งตั้งคณะกรรมการแล้วนะครับให้ลงมาจัดระเบียบนะครับเพื่อให้การท่องเที่ยวของหนูเกาะแมวนั้นปลอดภัยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือว่าคลัสเตอร์ในสงขลาตรงนี้ครับเราต้องรีบทำให้โควิดหายไปโดยเร็วนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่า ทุกคนยอมรับได้นะครับยอมรับได้เพราะมันเป็นเรื่องที่จะต้องลุกขึ้นมาช่วยชาติกันอย่างเต็มที่นะครับเราต้องหยุดเชื้อเพื่อชาติกันก่อนครับ
ส่วนสถานการณ์การติดเชื้อในจังหวัดสงขลาพบว่าเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะโดยเฉพาะคลัสเตอร์โรงงานที่มีไม่น้อยกว่าเจ็ดแห่งบางพื้นที่ก็ได้ลุกลามไปยังชุมชนแล้วก็ครอบครัวด้วยซึ่งในโรงงานนั้นมีมาตรการ Bubble and Seal ค่ะจะปิดแผนกที่พบผู้ติดเชื้อหรือว่าปิดโรงงานหากควบคุมไม่ได้แล้วก็จะมีการดำเนินการกับโรงงานที่ไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างเข้มงวดส่วนในชุมชนต่างๆนั้นนายอำเภอก็สามารถพิจารณาล็อกดาวน์ชุมชนได้ตามสถานการณ์ค่ะอย่างไรก็ตามค่ะข้อมูลจากนักวิชาการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ระบุว่าหากไม่มีการยกระดับมาตรการใดๆเพื่อควบคุมโรคตามแบบจำลองทางคณิตศาสตร์แล้วอาจจะทำให้มีผู้ติดเชื้อในจังหวัดสงขลาสูงขึ้นถึงวันละ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย คนซึ่งย่อมกระทบต่อระบบสาธารณสุขค่ะโดยเฉพาะเตียง ไอ ซี ยู ค่ะ
นอกจากจำนวนโรงพยาบาลทั่วไปเราคงจะต้องคำนึงถึงโรงพยาบาลเอ่อเตียงผู้ป่วยที่ผู้ป่วยหนักที่เราเรียกว่า ไอ ซี ยู นะครับ เพราะจำนวนผู้ป่วยที่มากขึ้นเนี่ยสัดส่วนของผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย ซึ่งจะทำให้จำนวนของ ไอ ซี ยู ไม่เพียงพอนะฮะนอกจากเตียงก็คือจำนวน แพทย์ที่ต้องดูแล เช่นแพทย์ผู้บำบัดวิกฤตนะฮะแล้วก็แพทย์ที่ดูแลทางเดินหายใจนะฮะอาจจะไม่เพียงพอ ตรงนี้อาจจะต้องคิดถึงในระยะยาวด้วยนะครับ
นอกจากนี้ค่ะทางผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ออกมาแถลงข่าวย้ำเตือนค่ะว่าหลังจากนี้จะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะสำหรับผู้ที่ไม่ให้ความร่วมมือทางการไม่สวมหน้ากากอนามัยรวมตัวเล่นการพนันและการไม่กักตัวระหว่างรอผลการตรวจหาเชื้อซึ่งที่ผ่านมาก็พบว่าเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นซึ่งก็จะผิดพรบควบคุมโรคติดต่อมีโทษทั้งจำและปรับด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศที่หาดชลาทัศน์อำเภอเมืองสงขลาค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีคลิปภาพของชาวบ้านค่ะที่มีการถูกแชร์ในโซเชียลมีเดียค่ะบอกว่าที่นี่นั้นมีการรวมตัวแล้วก็มีประชาชนจำนวนมากมาพักผ่อนที่นี่บางคนไม่สวมหน้ากากอนามัยค่ะซึ่งอาจจะต้องเสี่ยงต่อโรคทำให้ทางจังหวัดต้องมีมาตรการเข้มข้นขึ้นต่อเนื่องค่ะ
ขอบคุณคุณภัสรานะครับ